มาดูกันนะครับ มีหลายคำถามจากทางบ้านมาเลยว่า แล้วการรู้ตัวตนเนี่ยเรารู้ได้ตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่า หรือต้องรอโตก่อน จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เด็กๆทุกคนเนี่ยเป็นตัวเองได้ตั้งแต่เด็ก ดังนั้นแล้วครับ ถ้าหากว่าเราจะเริ่มสังเกต ไม่ใช่ว่าเขาจะเป็นใคร ถ้าในวัยที่ยังไม่ชัดเจน ณ วันนี้มาตอบกันชัดๆตรงนี้ก่อนเลยบอกว่า อายุ 8 ปีครับ ถึงจะเริ่มชัดเจนอย่างแบบ ไม่น่าจะเปลี่ยนอะไรเยอะแล้ว แต่ก่อนหน้าล่ะ ตอน0นะครับ ถึง 8 ปีเนี่ย ถามว่าเราสังเกตได้ไหม เราเอาเรื่องนี้ครับ ไปสังเกตจากพฤติกรรมและดูแลเขาไปตรงนั้นเลย ความหมายคือเขากำลังเป็นไดนาโม เราเล่นกับเขาแบบไดนาโม เขากำลังเป็นเบลส เล่นแบบเขากับเบลส นะครับ เขากำลังเป็น tempo เราก็เล่นกับเขาแบบ tempo tempo เขากำลังเป็น steel เราก็เล่นกับเขาแบบ steel ใช้ชีวิตร่วมกันช่วง 8 ปีแรกเป็นช่วงเวลา explore ครับ เป็นช่วงเวลาที่จะค่อยใช้ในการค้นหาค้นคว้าว่า เอ๊ะ เขาชอบแบบไหน สิ่งสำคัญคือจริงๆ เขามีไหมในตัวเองมีครับ คุณจะเริ่มเห็นเอกลักษณ์ของเขามากขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อหลังจากอายุ 8 ปียาวจนไปเป็นวัยผู้ใหญ่ เขาจะเหลือแค่ด้านใดด้านหนึ่งอย่างชัดเจน นะครับผมแล้วจุดนั้นแหละตอน 8 ปีโตขึ้นไป เราถึงจะเริ่มที่จะผลักดันหรือว่าเพิ่มเติมประสบการณ์เฉพาะทางด้านเดียวให้กับเขาได้มากขึ้น แต่อย่าลืมนะครับ จุดมุ่งหมายของเรื่องนี้ไม่ใช่การบอกว่าเขาต้องเป็น genius ไหน แต่เป็นการเข้าใจมากกว่าว่าเด็กทุกคนเป็นอัจฉริยะในตัวเองและสามารถเติบโตขึ้นได้ ก็ขอย้ำแบบนี้ว่าถ้าเด็กๆยังต่ำกว่า 8 ขวบ อย่าเพิ่งรีบไปซีเรียส เลย 8 ขวบขึ้นมา มาจริงจัง มาทำความรู้จักกับ Genius ได้มากขึ้น ถ้าอยากรู้เรื่องราวมากกว่านี้นะครับ ติดตามเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในคลิป ในไลฟ์นะครับ หรือว่าบนเพจก็ตาม แล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับผม